ไปต่อกันที่จังหวัดกระบี่นะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้เปิดโครงการมหกรรมความสำเร็จ การขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน เพื่อให้ครัวเรือนยากจนและกลุ่มเปราะบางได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตค่ะ ที่ห้องประชุมสุดมงคลชั้นสอง เทศบาลเมืองกระบี่ นายอนุวัฒน์หมวดพริ้ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เป็นประธานเปิดโครงการมหกรรมความสำเร็จ การขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนการดำเนินงานแก้ไขปัญหาความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำ เพื่อให้ครัวเรือนยากจนและกลุ่มเปราะบางได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมีนายชัยวุฒิครุฑมาศพัฒนาการจังหวัดกระบี่ หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยมีกิจกรรมการเสวนาการขจัดความยากจนในระดับพื้นที่ การจัดนิทรรศการแสดงผลการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน การจัดแสดงและสาธิตผลิตภัณฑ์ของครัวเรือนเปราะบาง และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้
รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่กล่าวว่ารัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการดำเนินงานแก้ปัญหาความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำ โดยใช้ข้อมูลแบบชี้เป้าจากระบบ ที พี แมป ระบบไทย คิว เอ็ม ข้อมูลครัวเรือนตกหล่นจากระบบ และจากการพบเจอในการลงพื้นที่มาเป็นข้อมูลหลักในการขับเคลื่อนการกำจัดความยากจนในตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมา ซึ่งจังหวัดกระบี่ได้ให้ความสำคัญกับการขจัดความยากจน โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วน เพื่อช่วยเหลือให้ครัวเรือนเป้าหมาย ให้สามารถอยู่รอดได้ด้วยความพอเพียงอย่างยั่งยืน โดยถือเป็นกลไกหลักสำคัญในการร่วมกันขับเคลื่อนงานให้ประสบผลสำเร็จ และช่วยเหลือให้ครอบครัว ครัวเรือนเป้าหมาย ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการต่างๆของภาครัฐได้อย่างทั่วถึงครับ